สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับเจอกันอีกแล้วกับ Drive ในช่อง Handy Drive นะครับ ตื่นเช้ามากนะครับ วันนี้เดี๋ยวได้จะมาพาเพื่อนๆนะฮะมารีวิวนะครับรถใหม่ ซึ่งได้ใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คือ Yaris ATIV นั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูนั้นนะครับว่าภายในรถเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นได้จะต้องขอออกตัวกันนะครับว่าคลิป รถเนี่ยเป็นคลิปที่ได้ไม่ถนัดเลยนะครับ ต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ All New Yaris ATIV นะครับ รุ่น Premium ครับผม สี Metal Steam นะครับผมตกแต่งด้วยชุดแต่ง Lusso นะครับ รอบคันนะครับ นี่สวยไหมครับ ได้เพิ่งซื้อมาวันที่ 9 เดือน 9 เองนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะมารีวิวครบรอบ 1 เดือนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น ด้านหลังนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเราดูด้านหน้ารถก่อน นี่สวยไหมครับ สี Metal Steam นะครับผมตัวนี้ได้ชอบ มากแล้วก็คือ ไม่ค่อยเปื้อนง่ายอ่ะเพื่อนๆ ชุดแต่ง Lusso นะครับก็คือจะมีสเกิร์ตนะครับรอบคันเลยนะครับผมนี่ตัดกับ ขอบสีดำนะครับ สี Piano Black นะครับผมนี่สวยมากครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะมีสเกิร์ตให้นะครับสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับผมปกติเขาจะมีสปอยเลอร์นะครับอยู่ด้านหลังแต่ว่ารุ่นนี้นะครับไดไม่ติดสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะหนักนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ติดให้ เดี๋ยวได้จะรีวิวด้านในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนื่องจากคันนี้นะครับเป็นระบบ Smart Entry นะครับก็คือกดปุ่มตรงนี้ได้เลยครับผมสามารถเปิดได้เลยครับผมไม่ต้อง กด รีโมทนะครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับผม นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับมาในตัวรถนะครับผมเบาะด้านในจะเป็นสีดำนะครับผม ตัดกับขอบสีน้ำตาลนะครับผมอันนี้คือรุ่น Premium นะครับถ้ารุ่นเป็น Premium Luxury คือจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับแล้วก็มี ambient light รอบคัน แต่ว่าคือไดไม่ชอบ เบาะสีแดงเท่าไหร่ ได้ชอบสีดำน้ำตาลอย่างนี้มากกว่านะครับเพราะมันจะดูแบบ ดูไงมันดูเรียบนะครับเหมาะกับผู้ชายอย่างเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับผมปุ่มสตาร์ทอยู่ข้างซ้ายมือ ของพวงมาลัยตรงนี้นะครับเราก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับผมนี่ push start ตรงนี้นะครับผม มันก็จะมีสัญลักษณ์สวัสดีนะครับทักทายเราตรงนี้นะครับผมนี่หน้าจอตรงนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับว่าจะเอาธีมไหนมีทั้งหมดเหมือนจำไม่ได้ว่าเหมือนจะมี 4-5 ธีมนะครับแล้วแต่หน้าปัดที่เราจะเลือกนะครับก็สวยดีนะครับลองไปเลือกดูนะครับดูที่พวงมาลัยของรถนะครับตรงนี้นะครับนี่เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับด้านข้างล่างได้นะครับก็คือเพียงแค่ ปลดตรงนี้นะครับผมสลักตัวนี้พวงมาลัยก็สามารถปรับได้นะครับคือสามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับซ้ายขวาไม่ได้เนาะมีแค่ขึ้นลงแล้วก็ ขยับขึ้นขยับลงแค่นั้นอย่างนี้นะครับผมก็สามารถปรับได้นะฮะตามสรีระของแต่ละคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดล็อกข้างล่างด้วยนะครับผมนี่มันจะมีปุ่มกดแป๊กแค่นี้นะครับมันก็จะ fix พวงมาลัยเราไว้นะครับขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นก้านเกี่ยวกับปรับระดับไฟนะครับมีไฟ auto ไฟหรี่แล้วก็ไฟที่ปรับเป็น manual นะครับก็อยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือนะครับโทษทีครับส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับมาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับตรงนี้นะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านเนาะอย่างที่บอกก็ตรงขวามือนะครับก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับไว้สำหรับควบคุมรถนะครับเวลาขับรถนะครับไปต่างจังหวัดใกล้ๆหรืออยู่ในเมืองนะครับก็คือสามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับแบบสะดวกสบายมากนะครับอันนี้คือปุ่มของ Adaptive Cruise Control นะครับข้างๆตัวนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับไว้สำหรับปรับเปลี่ยนนะครับคลื่นสัญญาณวิทยุ AM FM อะไรต่างๆนะครับก็คือกดที่โหมดตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะปิดเสียงก็คือกดที่โหมดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับรับโทรศัพท์นะครับผมตัวนี้เป็นปุ่ม drive ครับผมปุ่ม drive เนี่ยมีหน้าที่ในการปรับโหมดนะครับผมว่าจะเป็น power หรือ eco นะครับผมเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยเหมือนตรงนี้นะครับถ้าเรากดปุ๊บ1รอบนะครับมันจะเป็น power ให้เรานะครับจากโหมดปกติที่เราขับรถปกติใช่ไหมครับพอปรับโหมดเป็นโหมด power รถก็จะขับได้ไวแล้วก็แบบ flow ง่ายมากขึ้นนะครับขับปลื้ดมากถ้าเรากดค้างอีกนี้นะฮะ อีกรอบหนึ่งค้างยาวๆนะครับมันจะมีทั้ง power และ eco eco เพื่อนๆเห็นไหมครับก็ eco ตรงนี้นะครับก็คือเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับผมการขึ้น eco กับ power นี่หมายความว่ามันจะปรับโหมดนะครับ depend on เราขับรถว่าเราขับรถลักษณะยังไงถ้าขับรถแบบจอดๆหยุดๆบ่อยๆนะครับติดไฟแดงก็จะมันจะปรับโหมดเป็น eco อัตโนมัติถ้าเราขึ้นทางด่วนแล้วขับไวๆก็จะขึ้นเป็น power นะครับผม กดยาวๆนะครับก็จะเป็นโหมด eco นะครับก็คือโหมดประหยัดพลังงานก็คือสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาโหมดไหนนะครับผม ปิดซะ โอเคอันนี้เรียบร้อยนะครับปิดไปเรียบร้อยแล้วส่วนปุ่มนี้ไว้สำหรับปรับเพลงนะครับ ขึ้นหน้าย้อนหลังก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือไปตรงนี้ก็จะเป็น ไว้สำหรับ control นะครับ หมวดต่างๆเมนูต่างๆนะครับของหน้าจอรถนะครับผม setting ต่างๆของรถก็คือควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ ไม่เคยใช้อ่ะไม่เคยใช้ บอกไม่เคยใช้นี่คืออะไรทริปนี้เป็นทริปก็น่าจะเกี่ยวกับการขับรถต่างๆนะครับผมบ่งบอกเกี่ยวกับการขับรถทริป A ทริป B อะไรพวกเนี้ยได้ยังไม่เคยใช้นะครับผมผ่านส่วนปุ่มนี้นะครับสำหรับปรับเสียงนะครับวิทยุนะฮะฟังเพลงก็สามารถปรับจากปุ่มนี้ได้เลยส่วนปุ่มแบบตรงนี้นะครับเป็นรูปแบบเหลี่ยมๆอะไรเนี่ยเหมือนแบบไฟแช็กเหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มสำหรับ เช็คนะครับ รอบรถนะครับเนื่องจากรถคันนี้นะครับมีกล้องรอบคันเลยนะครับลองกดดูครับผม คันนี้มีกล้องรอบคันนะกดหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นภาพของ surrounding of safety นะครับ เป็นการเช็ค surrounding of safety ก็คือก็จะเห็นภาพด้านหน้ารถเราแล้วก็มอง จากมุมบนลงมานะครับผม กดอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นเห็นเป็นขอบข้างๆรถนะครับ ว่าเราจอดรถ ชิดขอบดีหรือเปล่านะครับ ตามแนวลายหรือเปล่านะครับ กดอีกรอบครับผมก็จะเป็นแค่เป็นภาพนะครับ ด้านหน้าแบบกว้างๆเลยนะครับผมกดอีกรอบก็จะเป็นเคลียร์นะครับ ก็จะเป็นแบบหน้าจอนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ปุ่มต่างๆนะครับ ของพวงมาลัยรถยนต์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราย้ายมาทางขวากันก่อนดีกว่านะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม ปรับเกี่ยวกับกระจกรถนะครับ ปุ่มบนก่อนนะครับผมเลื่อนซ้ายขวาหมายถึงการปรับ จอยสติ๊กของการควบคุมกระจกมองข้างนะครับถ้าปรับไปข้างขวานะครับ ผมนี่เลื่อนไปทางขวานะครับ ก็กดปุ่มนี้ได้นะครับเนี่ย เราเลื่อนขวาปุ๊บเนี่ยกระจกก็จะแบบเลื่อนตามจอยสติ๊กที่เรากดตรงนี้นะครับเห็นไหม ประมาณนี้ พอ get idea ไหมครับ ถ้าอยากปรับกระจกข้างซ้ายนะครับ ก็บิดไปด้านนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มแบบ auto นะครับผมสำหรับการพับกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มล็อกรถปกติเนาะแล้วก็อันนี้เป็น control เกี่ยวกับกระจก บานข้างนะครับของรถนะครับ ของคนขับเนี่ยเป็นระบบ auto นะครับ ฝั่งคนผู้โดยสารนะครับ จะเป็นแบบ manual ต้องกดเอานะครับผมมันจะไม่ขึ้นแบบขึ้นสุดลงสุดเหมือน auto ฝั่งเรานะครับผมส่วนตอนนี้เป็นปุ่มล็อก กระจกนะครับผมนี่ประตูข้างๆนะครับก็มี ที่ใส่แก้วนะครับใบใหญ่มากตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ แล้วก็ปุ่มข้างๆตรงนี้ไว้สำหรับเปิดฝา กระโปรงรถด้านหลังนะครับผมแล้วก็ปุ่ม ดึงสำหรับฝาถังน้ำมันนะครับผม มุมข้างๆนะครับ ก็ มุมข้างๆพวงมาลัยข้างขวาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับ ระบบนิรภัยต่างๆนะครับ เกี่ยวกับไฟนะครับ เกี่ยวกับ ตัว sensitive เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เวลารถมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ เวลามีรถมาอยู่ใกล้หรือว่ามีมอเตอร์ไซค์มาอยู่ใกล้มันก็จะดัง alarm นะครับ ถ้าใครรำคาญก็คือกดปิดไปนะครับ แต่ระบบมันตั้งมาแล้วเพื่อความปลอดภัยเราควรจะเปิดให้มันมีไฟสีเขียวนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นระบบป้องกัน ปกติเลยนะครับผมของรถ ส่วนข้างขวามือตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็น นี่ที่วางแก้วอีกใบหนึ่งครับผมนี่เพียงแค่กดนะครับผมกดเบาๆมันก็จะออกมานะครับส่วนฝั่งผู้ขับรถนะครับ ก็จะมีที่วางแก้ว2ใบเลยนะครับ นี่ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น อะไรเอ่ยตรงนี้จะมีที่ไว้เหรียญ ตรงนี้มีที่เก็บเหรียญด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอนะครับ เกี่ยวกับควบคุมเครื่องเสียงต่างๆ ควบคุมเกี่ยวกับ Android Auto Apple CarPlay ต่างๆ ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับผมหรือว่าจะควบคุมเกี่ยวกับยานพาหนะ หรือว่า setting ต่างๆ เนี่ยก็คือสามารถ setting จาก มอนิเตอร์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ย้ายลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Air นะครับ ก็ยัง control แบบหมุนอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับหมุนแล้วตอนนี้เป็น temp ครับผมสามารถ control temp ได้อุณหภูมิได้ครับว่าต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่ม PM เห็นไหม PM 2.5 นะครับ ก็เวลาหน้าหนาวเนาะมีฝุ่นเยอะๆนะครับ ในรถเรามีฝุ่น PM เยอะก็สามารถกดมันก็จะมี indicator บอกตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็สามารถกดปุ่ม ตรงนี้ได้ PM 2.5 เพื่อไล่ PM 2.5 ออกจากรถเราได้นะครับ นี่ดีมากเลยครับ ดีต่อสุขภาพปอดนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นที่เสียบสายครับสำหรับชาร์จแบตนะครับ แล้วก็หรือว่าจะต่อสายกับ มือถือนะครับ connect เข้ากับ รถนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ เป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ตรงนี้ได้ แต่รถคันนี้นะครับสามารถเปิดเพลงฟังเพลงด้วยระบบบลูทูธได้นะครับผมไม่ต้องเสียบสายให้ยุ่งยากนะครับ แต่ว่า Google Map เนี่ยได้ไม่แน่ใจว่าต้องเสียบสายหรือเปล่า เพราะว่าได้ขับแต่ในกรุงเทพยังไม่ได้ขับออกนอกต่างจังหวัดนะครับ ส่วนซ้ายมือตรงนี้จะเป็นเกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์ P ถึงเกียร์ D นะครับ ก็คือโยกแบบตรงๆนะครับ ถ้าใครจะใช้เป็นเกียร์ manual ก็คือตบมาฝั่งขวาได้นะครับ ข้างๆกับเกียร์ตรงนี้เป็นตัว Auto Brake Hold ครับ ก็คือเวลารถติดเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบ เบรกตลอดเวลา สามารถกด Auto Brake Hold ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเบรกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะเหมือนเบรกมือนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม Ambient Light ครับ นี่ Ambient Light Ambient Light ของรถคันนี้ก็จะมีแค่จุดเดียวตรงนี้นะครับ นี่เราสามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็กดไปว่าจะเอาสีอะไรนะครับผม จำไม่ได้เราไม่รู้ว่ามีกี่เฉดสีนะครับ นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือความสว่างนะครับผม แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบ Premium luxury ก็จะมี ambient light รอบคันเลย แต่น่าเสียดายมากเบาะแดงได้ก็เลยไม่เลือกนะครับผม ส่วนข้างๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เก็บของอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งฝาประตูรถผู้โดยสารนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีที่วางแก้วนะครับ1จุดตรงนี้เนาะ เงยหน้ามาดูข้างบนครับเงยหน้ามาดูข้างบนหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกครับเฉพาะกระจกบานเป็นกระจกบานใหญ่มาก คุณผู้หญิงต้องชอบแน่นอนเลยนะครับ เหมาะกับการแบบแต่งหน้านะฮะ ตอนเช้าไปทำงานแต่งหน้าตรงนี้ได้นะครับ นี่กระจกบานใหญ่มากนะครับ แต่ว่าฝั่งผู้โดยสารนะครับ ไม่มีกระจกเสียใจด้วยนะครับ ป้องกันการ disturb ของผู้โดยสารหรือเปล่าตอนขับรถ แต่กระจกตรงนี้นะครับ ไม่มีไฟอะครับ ไม่มีไฟต้องกดไฟเองนะครับผมไม่มีไฟ auto จากตรงนี้ แต่ไฟตรงนี้คือแบบ LED ส่องสว่างมาก คือแบบสว่างจ้ามากนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกระจก ด้านบนกระจกตรงนี้นะครับก็จะเป็น นี่ พระ <laughs> เป็นพระไม่ใช่พระครับเป็นที่ใส่แว่นตานะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างๆตรงนี้นะครับก็จะมีกล้องนะครับตามกฎหมายเนาะต้องให้ติดกล้องแล้วใช่ไหมตอนนี้นะครับของในเป็นกล้องหน้าครับแล้วก็จะมี record กล้องหลังด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือเขาแถมให้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองนั่งข้างหลังกันดูดีกว่านะครับเอาจริงป่ะไดก็ยังไม่เคยมานั่งข้างหลังเลยอ่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่นั่งข้างหลัง นี่ ขนาดลองรถ เพิ่งล้างรถมาวันก่อนนะครับ อ่ะ นี่เดี๋ยวลองนั่งดูนะครับ นั่งฝั่งคนของผู้โดยสารก็ได้ครับตรงนี้นะครับนี่ดูขาเล็กขาไหนก็คือผมสูง180นะครับก็นั่งได้สบายๆเลยนะครับตรงนี้นะ นี่นั่งได้สบายๆเลยนะครับเนี่ยเข่าไม่ติดด้วยเข่าไม่ติดด้วย นะครับแล้วก็ฝั่งด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วเห็นไหมที่วางแก้วตรงนี้นะครับ ที่วางแก้วตรงนี้ใหญ่มากฝั่งนี้ก็มีนะครับที่วางแก้วนี่ แล้วข้างๆก็จะมีเป็นลำโพงเหรอครับเป็นลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะมีปุ่มแอร์อยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้ได้เลย นะครับเบาแรงก็คือสามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลยแล้วก็มีสายชาร์จมีปุ่มชาร์จตรงนี้นะครับ2สายครับผมสบายมากไม่ต้องไปแย่ง ด้านหน้าขอชาร์จแบตหน่อยครับเนี่ย ดีอ่ะ ชอบแล้วก็กระจกข้างๆนะครับก็เนี่ย ยาวไปอีกนิดนึงเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็เพิ่มความกว้างให้กับรถให้รถรู้สึกโล่งโปร่งสบายมากนะครับ หัวก็ติดไหมอ่ะ หัวได้ติดไหม ก็เกือบติดนะเอาจริงแต่เวลานั่งด้านหลังเนี่ยก็คือ สูง180ก็ติดนะก็นั่งเกือบติดก็หัวก็ชนพอดีอ่ะ เกือบชนอ่ะเกือบชน นิดหน่อยสำหรับคน180อาจจะเหลือประมาณสักสองมือซ้อนกันอยู่ตรงนี้เห็นไหม สำหรับการรีวิวในรถก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับว่ามีอะไรอยู่ด้านหลังกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นรีโมทนะครับรีโมทก็คือรีโมทปกติเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม unlock นะครับอันนี้เป็นปุ่มล็อกรถแล้วก็นี้เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับผมมาดูปุ่มเปิดฝาท้ายฝาท้ายนี่เราสามารถกดปุ่มตรงนี้เลยกดค้างไว้นะครับตึ๊ก นี่มันก็จะเปิดตึ๊กตรงนี้ให้นะครับตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเด้งขึ้นว่ะ สรุปคือมันไม่เด้งมันเด้งนิดเดียวเองอันนี้ด้านหลังครับโล่งมากเลยครับ ใหญ่มากเก็บของได้เยอะมากได้ยังไม่มีแบบไม่รู้จะเก็บอะไรเลยอะครับ รองเท้าก็ไม่รู้จะอะไรอันนี้ เปิดได้นะครับไว้สำหรับใส่อะไรเหม็นๆทุเรียนตรงนี้ได้หรือว่าใส่รองเท้าได้นะครับตรงนี้เหมือนด้านในจะมีตัวซ่อม อ่ะมีอุปกรณ์ซ่อมปะยางอยู่ด้านในนะครับหรือว่าใครอยากได้ partition แบบอยากได้ พื้นที่โล่งๆนะครับก็สามารถเปิดตรงนี้นะครับกั้นตรงนี้ได้นะครับ ว่าไง ก็เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ กั้นของด้านในที่ไม่อยากให้ใครเห็นก็คือยกขึ้นได้ <laughs> ลำบากมากเพราะว่าติดต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวก็ทำนองประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมอยากจะโชว์ตรงนี้ปุ่ม <laughs> ได้ไปครูดกับ ไปจุ๊บกับทางขึ้นคอนโดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ เป็นคลิปรีวิวที่ได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เกี่ยวกับการรีวิวรถนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ได้ด้วยนะครับ แล้วติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ด้านหลังนะครับ ขยับรถให้ละ ก็สามารถเปิดได้โดยไม่ต้องใช้รีโมทนะครับเพียงแค่เรากดครับผม นี่ใช้นิ้วสัมผัสนะครับ ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ